ใช่ใช่
ว่าลูกค้านะ
สวัสดีครับ
เอางานลูกค้าก่อนนะ
ช่องวันรีบกว่ากูอีกกี่ดอกมองกลางอย่างเดียวนะอย่ามองพี่นะแต่ช่องวันไม่ได้
ได้ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับการเป็น brand ambassador ครั้งนี้
ครับก็ก็ดีใจครับที่ทาง Cat n Joy เลือกผมให้มาเป็นแบบ Brand Ambassador ของทางแบรนด์ครับ ก็มันมันเกิดจากการที่เขาได้เห็นว่าเราแบบเลี้ยงแมวยังไง เราเราเคยให้สัมภาษณ์แล้วก็เคยถ่ายคลิปวิดีโอลงอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็จริงๆเป็นคนที่เลี้ยงแมวอยู่แล้วด้วยค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันก็คงเป็นอะไรที่แบบ match กันพอดี แล้วก็เราเราเห็นว่าเขาติดต่อมา แล้วก็เห็นเป็นของทางเบทาโกรแล้วก็ได้พูดคุยกับทางเจ้าของแบรนด์ก็คือเขาเขาค่อนข้างที่จะเขาค่อนข้างที่จะแบบพัฒนาสูตรมาเพื่อแบบคนที่รักแมวจริงๆ เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึงที่รู้สึกว่าถ้าเราได้เป็น brand ambassador ก็เป็นอะไรที่มันดีทั้งกับเราทั้งกับแฟนคลับเรา แล้วก็สำหรับคนที่รักแมวก็เลย การที่ได้เป็น brand ambassador มันก็เหมือนกับอันนี้ก็ได้มาบอกส่งต่อสิ่งดีๆสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับผมหรือว่าคนที่รู้จักผม เพราะว่าสิ่งที่ผมเลือกแต่ละอย่างเนี่ยมันก็เป็นของที่แบบเรามั่นใจอยู่แล้วมันก็เป็นของดี แล้วก็ Cat n Joy มั่นใจแน่นอน
อืมอย่างวันนี้เป็นอีเวนต์เปิดตัวด้วย moment บนเวทีเป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมต่าง
โหสนุกมากก็ตอนแรกเห็นตั้งแต่แบบว่าแฟนๆ เริ่มไปซื้อแบบ Cat n Joy กันแล้ว ไปซื้อแบบไปซื้อกันมาเยอะมาก ไปซื้อกันเป็นกระสอบเลยเรายังสงสัยเลยว่าไปไหนบางคนเขาก็เอาไปให้แมวที่บ้านกินแล้วก็ไปให้แบบบริจาคอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันวันนี้ทุกคนก็โอ้โหบรรยากาศเฮฮาไม่น่าเชื่อวันนี้ก็คือพาทุกคนเต้นแอโรบิกที่สามย่านมิตรทาวน์เออผมก็แบบเออ Amazing เหมือนกันแต่ว่าทุกคนกล้าผมก็กล้า
ๆเออเป็นไงบ้างกับของที่แต่ละคนได้ไป standee
อุ้ยผมว่าคุ้มนะ วันนี้คือทุกคนมาได้ standee กลับไปคนละหนึ่งตัวคือตัวเท่าผมเลยอ่ะสูงแบบร้อยแปดสิบอ่ะ แล้วก็แบบว่าได้ทอสไปด้วยเขาก็ได้แบบตุ๊กตาเสียงผมไปด้วยอะไรอย่างนี้น่ารักน่ารัก
ในเสียงมันพูดว่าอะไรนะ
เออผมจำไม่ได้แต่น่าจะเป็นแบบว่าอะไรครับมันมีครับอุ้มมุหน่อยอะไรประมาณนี้เออเราเป็นแมวตุ๊กตาแมวเราก็เลยเล่นเป็นแมวครับ
อ่า เอ่ออย่าง standee พอเขาได้ไปอยากเขาดูแลยังไงบ้าง
เอาไปจับแต่งตัวได้เลยครับใครอยากเอาไปทำอะไรทำเลย แต่ว่าแน่ถ้าขอหวยน่าจะไม่ได้
เอาน้ำน้ำดงน้ำแดงวางได้ไหม ห้าเจ็ดสี่พัน
<laughs> มันจะดูน่ากลัวไปมันดูศักดิ์สิทธิ์ไปผมยังอยู่ตรงนี้
เออ
ผมว่าน้ำแดงเดี๋ยวเอาไว้ก่อนอีกสักพักนึงแล้วกันครับ
เออแต่ด้วยความที่เราเป็นทาสแมวเรารู้สึกยังไงบ้างกับการดูแลน้องต้องเลือกสรรยังไงผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับน้อง
อุ้ยแมวอ่ะพอเรารักแล้วอ่ะคือเขาป่วยมามันมันน่ามันน่าเสียใจมากเลยนะ เพราะว่าแมวเราอ่ะเคยป่วยแล้วเป็นแบบเราเราเห็นเขาป่วยแล้วมันรู้สึกแบบเศร้าอ่ะ คือการที่เราเราเริ่มดูแลให้น้องเขาแข็งแรงอ่ะอย่างน้อยการที่มันแข็งแรงมันก็จะป่วยยาก แล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ดูแลแมวคนที่เลี้ยงแมวทุกคนน่ะไม่อยากให้แมวตัวเองป่วยหรอกผมว่ามันเริ่มง่ายๆด้วยแบบว่าการแบบการสร้างภูมิคุ้มกันจริงๆมันเรื่องยิ่งเรื่องของแมวใครเลี้ยงจะรู้เลยพวกลำไส้
อืม
พวกระบบทางเดินอาหารอะไรพวกนี้มันสำคัญกับแมวมาก
อืมแสดงว่าต้องเลือกอาหารให้เหมาะกับแมว
ใช่ครับ คือจะบอกว่าจริงๆ Cat n Joy คือไม่ได้ไม่ได้แค่แบบแบบมาขายอย่างเดียวคือของเขาดีจริงๆ ไม่งั้นไม่กล้าทำแบบอะไรขนาดนี้ แล้วก็เขามีนักโภชนาการที่แบบว่ามาเพื่อพัฒนาสูตรเพื่อน้องแมวโดยเฉพาะอะไร
อ๋อ
พอได้ชิมแล้ว
เราได้ชิมแล้ว
ผม เราได้ชิม
ไม่น้องค่ะน้อง
ยัง
น้องเรา
ไม่ได้เราชิม
อ๋อจริงๆอะผมไม่อยากชอบกินอาหารหมากับอาหารแมวนะครับ
จริงเหรอ
จริงๆแต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบทานปลา
อ๋อ
รสนี้ก็เลยรสนี้เขาเป็นปลาแซลมอน
อ่ะปกติเราชอบรสอะไร
อ่า
ถ้าไม่ใช่
ถ้าเป็นถ้าเป็นมันก็จะเป็นรสไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เอาแปลกๆผมมากินอาหารหมาอาหารแมว
มาถึงน้องมาถึงน้องอะชอบ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เมื่อกี้เรา
รสอะไร
น้อง
บอกเราก็ชอบกินเหมือนกันแต่เราแค่ไม่ชอบรสปลาแต่ว่าน้องชอบรสปลา
น้องชอบรสปลาแซลมอนแต่ว่าน้อง enjoy มากน้อง enjoy มากอะไรที่เป็นของ Cat Enjoy น้อง enjoy หมดเลย
เออ
จริงแมวไม่เลือกแมวเขากินของเขาอยู่แล้วเขามาตอมๆแต่วัน
เออเราเป็นทาสแมวขนาดไหนข้างขนาดไหน
ผมมันไม่ได้ทาสหรอกแต่ผมเลี้ยงน้องแบบเลี้ยงเหมือนเหมือนคนร่วมร่วมห้อง
ร่วมชีวิต
คนร่วมโลก
เออ
คือพอเราเลี้ยงแบบนั้นอ่ะมันวิธีการฮิวใจของแมวกับหมามันต่างกันเนาะคนที่แบบอยากให้แมวเข้ามายุ่งเยียบแมวเขาจะรำคาญ
อ่าเขาจะมีเชิง
แต่ของผมมันเป็น feel แบบว่าแต่ผมไม่ค่อยไปยุ่งกับเขาเขาจะเข้ามาเองแล้วมันเป็นงานตลอดบวกกับการทำงานของเราด้วยที่แบบนานๆนานๆทีออก
อ๋อ
ที่มันจะมีวันหยุดอะซึ่งมันน้อยมากเพราะฉะนั้นนะเขาจะเจอเราอะค่อนข้างเนาะเขาจะเจอกันเองพอเราเขาเจอเราเขาก็คิดถึงเราก็รู้สึกว่ามัน balance กันแล้วพอดีกันแล้ว
ความความผูกพันมันมีผลไหมเลย
โอ้มีผลมีผลกับกับแมวเนี่ยมัน อย่างโน่กับนิวเยียจนมีลูกจนมันแบบมีหลานนะคือเรารักก็แบบมันมันมีความสุขนะเป็นอีกหนึ่งความสุขในชีวิตเรา
อืม นานๆเจอทีเขาจำหน้าเราได้มั้ย
จำได้จำได้จำได้นิวเยียจำได้แม่นเลยเพราะว่าวิธีการ approach ของคนมันไม่เหมือนกันเขาจะจำได้ว่าคนนี้แบบนี้คนนี้แบบนี้นอกจากว่าเขาแกล้งจำไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งงอนงอน
จริงเหรอมันมีวิธียังไงอ่ะ
ผมว่าเขาแกล้งคือแบบบางทีเขางอนแมวมันงอนด้วยนะแบบเราไปจับแมวตัวอื่นมากลับเข้ามาอะไรแบบนี้
อยากให้เราง้ออย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อน่าจะอยากให้เรารู้นะว่าอย่าไปทำแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เออส่วนแล้วมันอ้อนยังไงบ้างสำหรับของเราเลย
อุ้ยแมวผมเหรอแมวผมแต่ละตัวก็มี character การอ้อนไม่เหมือนกันของผมเนี่ยไลก้าจะเป็นตัวที่อ้อนแบบ อ้อนอ้อนอ้อนที่สุดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของผมไลก้าคือเขาจะอ้อนแบบ เรียกก็มาเรียกคือมาแล้วก็ไถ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 นิวเยียจะให้เกา
อ่า
นิวเยียจะเป็นตัวเมียจะให้เกาส่วนไอหมีไอหมีจะไม่ค่อยอะไรมากมายจะอยู่ข้างๆแต่แต่แต่อย่ามาจับอย่ามายุ่งเยอะแต่เขาจะชอบอยู่ข้างๆอยู่ใกล้ๆเรา
ยืนเชิงอย่างเดียว
แต่เขาบอกว่าแมวมักจะเหมือนเจ้าของเหมือนเรามะเพราะที่เรามาก็เหมือนอู๋เลยนะที่อ้อน
จริงเหรอ
เหมือนไหม
เป็นตัวของตัวเอง
อุ๊ยแต่ว่าถ้าถ้าเป็นของผมมันจะอ้อนกว่านี้อีกนะ
อ่
อืม
แมวผมอะแมวผมผมไม่ได้เอาแมวมาเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเอาแมวมาออกงาน
า
เออเอาวันนี้ได้มาเป็น ambassador แล้วอยากส่งต่อยังไงให้กับคนรักแมวแล้วก็แฟนคลับของเราหมอ
ก็อีกรอบหนึ่งละกันเพราะว่า เอ่อ Cat Enjoy ครับทุกคนเป็นสูตรที่พัฒนามาแบบว่ามีระมีระบบสร้างภูมิคุ้มกันน่ะทั้งสามอย่างเลยนะครับนะลำไส้ขนสวยผิวแข็งแรงอะไรแบบนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน สิ่งที่ดีอะมันเหมือนเวลาเราเลือกกินอาหารถ้าเราเลือกกินอาหารได้ก็คงอยากกินอาหารดีๆเนาะแต่ว่าน้องแมวเขา เขาเลือกไม่ได้มาอยู่ที่เจ้าของเพราะฉะนั้นใครที่แบบเลี้ยงแมว Cat Enjoy เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทาง Betagro ก็คือมอบให้กับลูกค้าทุกท่านเราก็มั่นใจได้เลยว่าของดีแน่นอนแมวแข็งแรงทุกคนมีจิตใจที่ร่าเริงอย่าลืมซื้อ Cat Enjoy ครับ
อ่ เป็นไงบ้างซีรีส์ในเรื่องเราเป็นบอดี้การ์ดใช่ไหม
ใช่
แต่ทำไมดูร้อนทุกร้อนร้อนทุก อี พี เลย
เมื่อวานดู อี พีหก
เออ
โอ้โหแบบ
เอออากาศมันร้อนทุก อี พี เลยเนอะ
เมื่อวาน อี พี หก ไม่ไหวมากก็คือเขาบอกมาเลยว่าเกมรักลวงใช่ไหม
เออ
อืม
เกมอ่ะหนึ่งถึง อี พี สี่หนึ่งถึง
เริ่มแล้ว
อี พีห้า
เริ่มแล้ว
รัก อี พี หก ครึ่งเดียว
อ่า
ที่เหลือลวงหมดเลย
ลวงใครเต็ม
ลวง
ใช่
ใจให้โดน
ยังไงคะ
ต้องดูต้องดูแต่คือแบบเขาร้องไห้กันใหญ่เลยคือมัน
หลอกเออเป็นยังไง เออ
มันมันสะใจเหมือนกันนะเราดูแล้วเรายังแบบเรายังหน่วงเรายังรู้สึกเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะ เออต้องยอมใจทีมเขียนบทช่องวันจริงๆอ่ะคือแบบสุดยอดความช่องวันมาก
อืม อืมเป็นไงบ้าง feedback ออกมาหก อี พี
อี พี โอ feedback ดีคือ ในเรื่องของบทนะในเรื่องของบทกับเรื่องของแบบพอเรารู้สึกว่าเราเราเป็นนักแสดงพอเรา deliver สิ่งนั้นไม่ได้ตัดองค์ประกอบอื่นๆออกนะเราเอาแค่แบบกับตัวเราอะกับสิ่งที่มันควบคุมได้ผมกับน้องออฟโรดเนี้ยประสบความสำเร็จมากแม้แต่กระทั่งเราได้ดูซีนที่แบบพี่ป๋อกับพี่ตรงเนี่ยก็คือแบบโอ้โห ดีใจที่อยู่โปรเจกต์เดียว
อย่างอย่างเมื่อคืนได้เห็น react คนดูเป็นไง
ฉากไหน
ไม่
react react ซีนไหนรีซีนไหน
ซีนไหน ก็ อี พี หกไงซีนไหน
เออ
สะใจนะแบบ เรารู้สึกว่าเราทำถึงในทุกๆส่วน
อ่า
ไม่ใช่แค่แบบฉาก เอ็น ซี อย่างเดียว
เออ
คือถ้าถ้ากรี๊ดฉาก เอ็น ซี อย่างเดียวแล้วไม่ทางอื่นเราก็แอบเศร้าอยู่เหมือนกันแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาก็สนใจเรื่องอื่นด้วยด้านการแสดงทุกคนอินไปด้วยทุกคนรู้สึกหน่วงไปด้วย เราเลยรู้สึกว่าในฐานะนักแสดงเราเราว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยที่เอาแค่นี้เราไม่ต้องวัดอะไรอื่นมันแค่แบบ เฮ้ยน่าสงสารว่ะคือคนมันเริ่มมาพูดแล้วว่าสงสารทันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าเออมัน ก็ดีใจใจฟูครับ
ในหก อี พี ที่ดูมาอู๋ชอบตอนไหนที่เรารักมากที่สุด ซีนไหน
จริงๆเริ่มชอบ turning point ของ อี พี หก เพราะว่าทันจะเริ่มมี conflict แล้วตอนแรกทันจะมาแบบลอยๆลอยๆนิดนึงแบบเอ๊ะมันยังไม่หนักแน่นมากเรื่องของแบบแต่นี้เขาเริ่มแบบว่าเริ่มมีเรื่องความรักเริ่มเรื่องของ
เริ่มจะมีหลักแหล่งแล้ว
ความรักกับความถูกต้องความถูกต้องมันเริ่มเข้ามาเกี่ยวแล้วเพราะฉะนั้นมันจะได้เห็นมิติและวิธีคิดแบบทันและรอบนี้มันไม่ได้แค่แบบว่ามีแต่ความถูกต้องมันมีความรักเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นมันเกิดความคิดที่มันมีกระบวนการคิดแบบมนุษย์มากขึ้นเลยผมรู้สึกว่าตั้งแต่ อี พี หกเป็นต้นไปน่าสนใจครับ
แสดงว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรียกกันหน่วงขึ้นเรื่อย
ครึ่งทางแล้ว
เขาบอกว่า อี พี หกแฟนคลับทุกคนพูดกันหมดเลยว่าแบบมัน มันทำลายหัวใจมากมันทำเพราะมันสนุกมากแต่ว่า อี พี เจ็ด ผมบอกได้เลยว่า เจ็ด แปด มันกว่านี้เยอะ
แสดงว่าเตรียม เตรียมหมอไม่ต้องเตรียมแล้วเตรียมจะช่วยอย่างเดียวเพราะมันจะดิ่งแล้ว
เจ็ดแปด
ผมตอบไม่ได้ คุณเตรียมมือคุณไว้เลย
ทำไมเตรียม
ไม่รู้จะจิกจะโกรธจะเศร้าจะมีความสุขมันมาหมดมันมาหมด
จะทุบ เออ
จะลงที่ใครหมายถึงว่าในอีกสี่ อี พี ที่เหลือหมายถึงว่าใครจะต้องเป็นคู่
ตอบยาก
แต่น้องอาร์ต
ตัวละครทุกคนมีมีความสำคัญหนักมากแบบพี่ป๋อเองทุกคนคือมันกลายเป็นแบบว่าดูแล้วมันแบบ
อ่า
มันอะ
คุยกับน้องแล้วเป็นไงบ้างความประสบความสำเร็จเพราะว่ามันติดกันตลอด
ก็ happy ออฟโรดออฟโรดมีความสุขมากก็คือเขาอะเขาเขาเครียดมาเยอะอยู่กับผมเขาเครียดมาแบบ
อ่า
ด้วยความที่อยู่กับเราทำงานด้านการร้องการเต้นเนาะเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะวัดความประสบความสำเร็จจากอะไรบ้าง เพราะว่าเขาเองก็ก็พัฒนาตัวอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งแบบในด้านการแสดงมันเป็นสิ่งที่เขามี passion แล้วเขาไปเรียนเขาไปทำอะไรมา เรารู้สึกว่าในมุมที่เราอยู่ข้างเขามาตลอด เราได้เห็นความพยายามแล้วกับกับโปรเจกต์เนี้ยมันตอบได้จริงว่าออฟโรดมันการแสดงมันก้าวกระโดดมาก ในฐานะแบบคนที่แบบเพิ่งมาแสดงได้แบบสามปีอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นเขาในแสดงในบทบาทที่เขามันทั้งหนักหน่วงมีหลายมิติ แล้วเขาก็ตั้งใจทุ่มเทกับมันมาก ก็ดีใจที่แบบได้เห็นแบบว่าคนนอกด้อม หรือว่าคนในด้อมเองก็ตามคนอื่นๆแล้วแม้แต่คนในตึกที่ชื่นชมออฟโรดว่าเฮ้ยออฟโรดมี potential ที่จะแสดงได้ เราเองที่อยู่ข้างๆมัน เราอยู่กับคนคนหนึ่งที่เขาเขา curious ตลอดว่าเขาเหมาะกับวงการนี้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีที่ ออฟโรดเขาจะมั่นใจอะไรขึ้นแล้วก็จะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยปกติเขามีความสุขที่อยู่กับเรา
เอ้ย
ไม่ใช่แต่ว่าหมายถึงว่า
มันมันยังไงอยู่ๆมันจบกันนี้ได้ไง
มาแชร์กันได้ตรงนี้ก็เลยแบบให้ให้เขาแบบให้เขาได้ relax ตรงนี้ด้วยอะไร
อ่า
อืมเพราะเราก็คือเพราะว่าจริงความสุขที่อยู่กับเราเพราะเรา spoil เขาเขาอยากได้อะไรเราก็ต้องแบบว่าเอาเบอร์คนแรกสั่งจะกินอะไร
ไม่หรอกผมอะจริงๆไม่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 เป็นแบบนั้นหรอกผม
โอ้เหรอ
ในชีวิตผมแค่อยากอยากให้อยากให้เขาได้ได้รู้สึกว่าคุณคุณค่ามันสำคัญที่สุดอะเราการที่เราได้ให้เขาได้เห็นคุณค่าในตัวเองวันหนึ่งที่พยายามแล้วสุดท้ายความพยายามนั้นมันออกดอกออกผลนะพี่มัน มันมันเขามีคุณค่าเราก็มีความสุขนะ
อืมอืม
มันไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วมันถ้าเรามัวแต่ปลอบมัวแต่อะไรเราแสดงว่าเราไม่เชื่อว่าเขาทำได้ แต่ผมมันเป็นคนที่เชื่อเขามาตลอดตั้งแต่แรก ตั้งแต่รายการ on อี พี แรก ตั้งแต่ Last Icon เขามีแต่คนบอกว่า เฮ้ยร้องเต้นไม่ได้รดน้ำต้นไม้หรอเสียเวลาเปล่า สุดท้ายออฟโรดมายืนข้างๆผมร้องเต้นกับผม ผมยังกล้าผมยังเคยพูดเลยนะมันมีมันมีคนพูดกับผมว่าเฮ้ยมึงปลูกต้นไม้ ทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเราก็พูดไปว่าแล้วมึงมายืนข้างๆ ได้แบบออฟโรดไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ่าก็คืออยากให้เขาภูมิใจว่าเขามาถึงจุดนี้ได้
ตอบยาก ใช่เขาเก่งมากเขาเก่งมาก มันไม่ง่าย
อ่ะแล้วเราเรายังรู้ไหมว่าเขายังภูมิใจนะวันนี้อย่างที่อู๋พูดมาว่าปีนี้คือปีของเขาเขาได้ซึมซับตรงนั้นเราอย่างว่า
ผมว่าเขาซึมซับแล้ว ตอนนี้เขากำลังดื่มด่ำอย่างมีความสุขเลย ผมว่ามันก็ เรื่องเรื่องผลงานอะเนาะมันคงทำให้เขามีแรงในการกำลังใจในการถ่ายงานต่อๆไปเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มศักยภาพตัวเองไปเรื่อยๆ เขามีหลายๆหลายหลายอย่างที่ปลดล็อกในปีนี้
อืมแล้วใน part ของอู๋ล่ะ นะก่อนหน้านี้เราแสดงเรื่องแรกเรากังวลพอเรามาแสดงมาได้หลายเรื่องแล้วนะวันนี้มันโอเคยังหรือว่า
อุ้ยถ้าจริงถ้าถามในมาตรฐานตัวเองนะผมว่ามันมันยังมีมุมให้พัฒนาอีกเยอะ เพราะว่าผมมาก็ค่อนข้างใหม่สำหรับเรื่องนี้ก็ใหม่อย่างเรื่องที่แล้วเนี่ย ต้องขอบคุณพี่หวอวรวิทย์ที่แบบว่าทำให้เราแบบได้ได้ ได้มา ได้แสดงบทบาทแบบนั้นได้จริงๆผมก็รู้สึกว่าอุ้ยไม่ได้หรอกถ้าไม่มีบังเหียนมาคอยคุมอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้เองเหมือนกันผมว่าผมว่าสิ่งที่ผมได้ก็คือประสบการณ์นะผมได้เห็นพี่ป๋อ ได้เห็นพี่ตรงๆเนาะเวลาเขาเข้าซีนมันเหมือนแบบเวลา perform อ่ะหุย on stage ขนาดนี้เลยเหรอวะ คือเราเรารู้แล้วแหละ อย่างเช่นเราเคยเต้นแล้วรู้สึกอยู่แล้วแต่ว่า on stage มันต้องไปอย่างนี้เลยนะ มันกลายเป็นแบบว่าอุ้ยถ้ามีเรื่องหน้าเข้ามามันเราเราได้เห็นตัวอย่างที่ดีแล้วอะ
ด้วยด้วยแนวและ character ด้วยแบบมันเลยทำให้เราแบบเฮ้ยมันต้องพัฒนาตัวเองมันอยากเรียนรู้ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆมันเดี๋ยวมันจะได้ได้ดูบทบาทแตกต่างออกไปด้วยแหละ คือผมเองก็ได้เห็นเขาแสดงในบทบาทที่มันเข้มข้นเนาะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยดีใจที่อยู่ช่องวันนะ เดี๋ยวหวังว่าสักสักวันคงได้แบบได้ได้ทำอะไรแบบนั้นบ้าง
แต่คู่เราคนก็จิกหมอนแล้วคนก็ไปจิกหมอนคู่ตรงๆเหมือนกัน ว่ามันจะเป็นการสอดไส้หรือเปล่าว่าให้ลุ้นด้วยหรือว่ายังไง
อ่ะคนต้องคิดอีกเหรอครับ
อ้าวเหรอถ้าไปฟ้องมาไหร่ช็อตแล้วนะ
ผม โอ้ผมฟินของผมอยู่อย่างมีความสุข
อ่ะเป็นยังไงบ้างตอนดูเขาเข้าเพราะว่าตรงๆค่อนข้างที่จะเล่นหนังแล้วก็คู่เขาก็แบบอืมอ่ะไม่ได้คู่เขา
วนอยู่กี่รอบ
นี่แต่ว่าเดี๋ยวให้ไปดู reaction อี พี หกผมพูดสิ่งหนึ่งกับพี่ตรงๆผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมาก
เออ
อ่า
เออ
ผมบอกว่าพี่เราทำงานสมมติว่า ผมบอกกับเขาว่าเฮ้ยการเป็นนักแสดงมันสนุกมากเลยนะ เพราะว่าเราได้เป็นตัวละคร แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่พี่ตรงได้รับรู้มันมันมัน break limit ตัวเองอะหมายถึงว่าณวันหนึ่งที่ตัวละครเรามันรักอะไรสักคนหนึ่งอะ
อืม
มันกลายเป็นว่าเราได้รู้สึกแบบนั้นไปด้วยอย่างเช่น
อืม
เฮ้ยในชีวิตเนี้ยเราไม่มีพ่ออะแต่เราไปเล่นตัวละครที่เรารักพ่อมากอะมันทำให้เรา success ตรงนั้นเหมือนกันนะ
อืม
ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ตรงหรือเปล่าที่ที่มันอาจจะลองได้ได้เรารู้สึกอะไรใหม่
อ่ะ
ๆ ซึ่งผมก็ชอบสังเกตเขาแล้วมัน
อ่ะ
เป็นอะไรใหม่ ๆ ดีอะลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่
<chuckles> ไม่ใช่แหละ
ไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เออ
ผมก็เลยแบบบอกเขาไปคุยว่าแบบเออพี่มันมันสนุกเหมือนกันนะเพราะในชีวิตจริงอะพี่ไม่มีโอกาสหรอกที่จะได้แบบใกล้ชิดหรือว่ารู้สึกอะไรแบบนี้
อ่า
ซึ่งพอพี่รู้สึกแล้วอะผมก็ชอบถามเขานะว่าเป็นยังไงเขินหรือเปล่า
ไม่งั้นพี่ถามในฐานะคนดูพี่สามารถพายเรือนี้ได้ไหม
โอ้โหติดมอเตอร์
โอ้ทำไม
ผมเนี่ยจุดผมผมมี
อ่ะพูดมาพูดเสียงในหัวมาโอ้พูดมาเสียงในหัวพี่อยากฟัง
ฮะ ผมมาชอบถ่ายคลิปเขาเล่น
อ่ะยังไงมันเป็นยังไงหลังกอง
แต่ผมไม่กล้าลงจริง
มันยัง
เราจะได้เห็นมาคลิปนั้นหรือจะลงตอนไหน
เออเออมันจะมีโอกาสไหม
ผมเป็นพ่อเรือ
ลงตอนที่เรือมันถึงฝั่งแล้วหรือว่า
ไม่ลงผมขอเก็บแล้วผมผมดูเดียวผมมีความสุข
ไม่งั้นอธิบายในคลิปโดยที่พี่ไม่ต้องดูคลิปว่ามัน moment มันเป็นยังไง
เอาให้เห็นภาพ
เป็นช่วง break ice breaking
อืม
ของสองคนนั้น
ยังไง
ให้เขาแบบแล้วลองสนิทกันบ้างดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่บอกไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอะไร
อ่า แต่ด้วยความที่เราอยู่เราเป็นคนถ่ายคลิปเราอยากให้สนิทกันใช่ไหม
เราอยากดู ใช้ใช้ใช้หน้าที่ไม่ไม่จริงๆมันมันไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรแค่แบบเออพี่น้อง
เออแต่สิ่งที่เราเล่ามามันดูมีอะไรหมดแล้วนะ
พี่น้องผมว่าพี่น้อง แต่ความรู้สึกอะตอนรู้สึกมันรู้สึกจริง แต่ตอนนี้พี่น้อง
เอาเหรอ
ผมสัมภาษณ์มาแล้ว
ว่า
พี่ตรงอ่ะเขาเป็นนักแสดงที่เล่นเข้าถึงบทบาท
อ่า
ถ้าแบบทุกคนได้ดูผมเลยผมเลยแค่ถามพี่ว่า แล้วตอนพี่รู้สึกกับเขาพี่รู้สึกยังไง
กับอินนะเออรู้สึกยังไงอ่ะแล้วตรงตรงตอบว่า
เออ ไปถามเขาเองเลย
อ่า
ผมว่านี้ผมผมอยาก
เออ
อ่ะไม่งั้นคำตอบที่ตรงตรงตอบมาเราตัวแทนสาววายเรา
ฟังเขาตอบไง ผมขอผมขออนุญาตไม่ชงนะครับ
ยังไง
ให้เขาตอบเอง
อ่ะทำสีหน้าคำตอบ
เขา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 อย่างเงี้ยครับ
ทิ้งตัวอีกเหรอทิ้งตัวบนโซฟาตลอดเวลาเหรอ
บนโซฟาก็โซฟานั่งอยู่ข้างกัน
ก็ใช่ไงเออทิ้งตัวบนโซฟาตลอดเวลาเหรอ
ใช่เขาก็นั่งข้างกันเลยคุณอินเนี่ย
เออแต่คำตอบรับรอง
ก็ผมมีความสุขอ่ะผมมีความสุขเลย
เออ
อ่ะ อ่ะพี่ขออีกเรื่องหนึ่ง feedback
อ่ะเป็นไงอ่ะ
หลังจากที่แบบโดนโฟกัสไป
นิดนึงนิดนึง วันนี้เริ่มหล่อแล้วสมใจแล้ว
เออครบละ
เอ้าผมไม่ได้ไปทำวันนั้นคือวันนั้นผมกิน
ไม่ใช่พรหมายถึงว่าพรมันสำเร็จ
ยังไม่ได้ทา
ไม่
ยัง
ผมพูดนิดนึงวันนั้นคือผมแพ้กุ้ง
อะไรนะ
แพ้กุ้งแพ้อาหารทะเล
กุ้ง
เออ
ไม่จริงไม่ใช่พูดไปเรื่อย
<laughs>
มันก็มันก็มีเวลาของมันผมรู้สึกว่าเออ แต่มันก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เห็นแบบ
อ่า
กี่วันเองนะอาทิตย์กว่าปะ
อีแค่ไม่กี่วันเอง
เพิ่งไม่กี่วันเองใช่ครับผมก็แบบให้คนได้เห็นไงอะไรอย่างงี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คนทักมาผมจะเริ่มเป็นเอเจนซี่บ้างแล้วพอรู้สึกว่าเออเราทำหน้าที่นั้นได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนแรกตอนนั้นสิบวันป่ะ
อืม
มันเป็นอีกอัน another job หลังจากเป็นนักแสดงแล้วมีใครอยากเดี๋ยวผมแนะนำได้เลย
อ่า อ่า
คือต้องบอก
แต่วันนั้นแต่วันนั้นที่เราให้สัมภาษณ์หลายคนก็ชมว่าเฉียวดูดูแบบว่า
ดูลุคใหม่
อุ้ยแต่ผมเข้าใจคือผมเข้าใจคนนะเพราะว่าอย่างบางคนอ่ะเขาไม่ได้ติดตามผมเนาะเขาเห็นหน้าผมแบบโอ้โหหล่อจัดอ่ะกับวันนั้นที่แบบว่าอุ้ย
เออ หวานขึ้นมา
หวานอะไรอย่างงี้เขาก็แบบอุ้ยซึ่งผมเข้าใจได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันผมมานั่งตอบตัวเองได้นะว่าในเมื่อวันนี้ผมมายืนตรงนี้ผมมั่นใจมากเลยนะแบบแต่ก่อนเราจะแบบมุมซ้ายอย่างเดียวเดี๋ยวนี้แบบมุมขวาก็ได้มัน
อ่า
มันตอบตัวเองได้ว่าเราทำไปทำไมมันก็เลยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นได้แต่ว่าถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้
เออ ดูดูดูกระแสมันมันมีกระแสแบบเอาไปวิจารณ์กันเยอะในโซเชียลอะไรเงี้ยแบบ
พี่จ้า
อย่างที่เอาอย่างที่เอาโพสต์น่ะ
ว่าเอาเอาเออ
อ๋อมัน
ที่เราหลีไป
มันก็มี มันก็มีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าเราก็ถามว่าเราวิตกไหมตอนแรกก็วิตกว่า อุ๊ย มันจะเป็นอย่างนั้นป่าวะ แต่สุดท้ายมันก็เขาเรียกว่า trust the process
อ่า
อ่ะแล้วก็มันไม่ได้มีอะไร ผมว่าทุกคนมันฉีดสิวว่ามันยังบวมเลย
อ่
เอ
พี่ ถูกป่ะ
า
อ
เออ มันกับไอ้แค่นี้มันก็นิดหน่อย
เออ
อะไร พรเหรอครับ
พรหมายถึงว่าพรสำเร็จฤทธิ์ผล
ผมว่าพรพรประสิทธิโชคแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้
อ่าขอพรมาเหรออ๋อใช่ไงกินน้ำสวดมนต์
ผมว่ามัน มาประสิทธิโชคแล้วตอนนี้
เออกินน้ำ
เป็นไงพอพอพอเราดู
หน้าผมเหมือนเดิมเลยครับ
เออพอวันนี้เราได้ดูส่องกระจกแบบหน้าสดของเราเรารู้สึกยังไง
คุณหน้ายัง
ผมมีความสุขมาก
เออ
ซ้ายขวา ไอฮาโลวีนล่าสุดที่ถ่ายไปอ่ะแบบ
เออเออเออ
ไม่ต้องมานั่งเกรงหน้าซ้ายเลยอ่ะพี่เข้าใจไหมแบบ
เออ
ไม่ต้องมานั่งแบบ แต่ก่อนต้องแบบ
มุมหล่ออะ
เดี๋ยวนี้คือแบบ
สามร้อยหกสิบได้หมด
ได้เลย
เออ
ใช่ แล้วมันจะแล้วมันจะดีกว่านี้ผมเชื่อ
อ่าแสดงว่าตอนก่อนที่เราตัดสินใจที่จะทำเราได้รู้แล้วว่าต้องมันต้องมีคอมเมนต์ในเชิงที่แบบว่าชอบหน้าเขา
ใช่ ผมว่านะ ผมว่านะจริงๆแล้วมันมันค่อนข้าง individual แล้วก็มัน มันอยู่ที่เราอ่ะสุดท้ายแล้วทำไปเหอะแล้วแต่คนเรามีความสุขเรามั่นใจในตัวเองในทุกๆวัน
อืมอืมอืม
ดูแลพัฒนาตัวเอง ผมว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวอย่างได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไงสุดท้ายแล้วถ้าเรารักตัวเองอ่ะเราทำสิ่งเพื่อตัวเองอ่ะ
อืมอืม
วันนี้เรามีความสุขเราแทบไม่ต้องไปนั่งคิดถึงเรื่องอื่นๆเลย แล้วเดี๋ยวถ้าคุณมั่นใจอะไรก็จะออกมาดีต่อไปเรื่อยๆ
อืม อืมอย่างพอทำแล้วหน้ามันหลอกเราเราก็ต้องมีความคิดว่าลุงนี้ทำตั้งนานแล้ว
บ้าทำอะไรพี่ ผมไม่
สวดมนต์นี้แล้วเหรอบทไหน
ไปไปขอพร
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
ใช
บทไหน
่
ในในในส่วนของออฟโรดก็ออกมาแบบเราออกมาป้องเราอะไรอย่างเงี้ยออกมาแบบทวิตเออช่วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบรู้สึกยังไงบ้างที่แบบน้องแบบออกตัว แทนเราเลยเพราะว่าคนแบบรุมเราเยอะอ่ะ
ไม่เขาเขารับรู้เขาเขารู้อยู่แล้วแหละว่าผมเป็นคนจริงๆจริงๆผมเป็นคน sensitive
อ่า
คน sensitive แต่ว่าเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่รู้ว่าสมมุติว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไง แต่ว่ามันจะยังรู้สึกอยู่อย่างเช่นผมมีคนมาบอกว่าเฮ้ยมึง มึงทำข้อสอบผิดว่ะ
อ่า
เอ้ย รู้แล้วว่าต้องแก้ไง แต่ว่าใจมันยังรู้สึกว่าเออไปทำผิดจริงๆป่าววะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ
ยังไม่ไป
เขาคงก็คงอยากพูดแหละผมว่า เราก็รู้สึก appreciate นะ กับสิ่งที่แบบออฟโรดทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอบคุณเขาแล้วก็จริงๆไม่รู้ด้วยว่าน้องจะพิมพ์อย่างนั้นออกไป
ใช่น้องพิมพ์จริงจังกว่าเราอีกเดี๋ยวพิมพ์แบบ
ใช่
คือหนักหลักยิ่งกว่าเราเลยอ่ะ
เขาคงมันมัน เออ
อ่ะเข้าใจเขาคงจะแบบเขา sensitive กว่าเรา
ใช่ ใช่เขา sensitive
แล้วพอวันนี้มันหล่อแล้วมีคนมาถามไหมว่าสวดบทไหน
เอ่ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีค่าแรกเข้านิดนึง
หลังมา
อ๋อ
นะหลังหลังไมค์ได้
อ่า
เดี๋ยวติดต่อทางบริษัทได้เลยตู่อ้ารับทรัพย์ครับ อันนี้จะเป็นตู่อ้ารับบินนะฮะ
เออ
รับพาบินไปบิณฑบาต
เออ
อ่า
ใช่ครับ
เออธรรมะทำให้เราดูหล่อขึ้น
ธรรมะธรรมโมทำนิดทำหน่อย
ทำเนาะ
ทำน้อยทำมากได้มากเท่ากันครับ
เออ เออ
เออ
อุ้ยอยากได้สโลแกนขออีกรอบนึงค่ะ
โอเค
อะไรครับ เราเป็นคนทำเนาะธรรมะธรรมโมทำนิดทำหน่อยทำน้อยทำมาก ได้หน้าใหม่เหมือนกัน
เออ
ไม่อันนี้คิดสดเลยป่ะ
คิดสดเมื่อกี้ผมคิดสด
หรอ
เออ
เออได้นะ
ธรรมะธรรมโม นะทำนะทำหน่อยเออ
เออ
ทำนะทำหน่อย
โอเค อ่ะเออพี่ขออีกเรื่องหนึ่งเหมือนมีรายชื่อว่าจะได้เข้าไปร่วมกิจกรรมต้อนรับเอ็มยูเอ่อมิสยูนิเวิร์ส
ใช่ของพี่
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ที่พี่กระแตเลือกเรา
ที่ของพี่กระแตเออที่
อุ้ย
วันที่เจ็ดวันวันที่เท่าไหร่นะที่ไอคอนน่ะ
จิ้มเราอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงบ้าง
ใช่คือ โหพี่กระแตอะคือผมอะตอนแรกแบบ ผมมาฟังเพลงพี่กระแตมานานมากๆตั้งแต่ผมเด็กๆอะเปิดใจสาวแต่คือเคยได้ยิน
โอ้โห
แต่ไม่เคยคิดว่าพี่มันมีครั้งหนึ่งที่ผมแบบ Amazing มากตอนที่พี่กระแตไปเป็น mentor ไอ้ไปไปเต้นโชว์ stage พิเศษของรายการช่วง
อ่ะ
ที่ที่มาครับแล้วก็แบบโหพี่กระแตเขา
เออเออ
perform โหดมากนะเขาเขาไม่ได้เก่งแค่แบบร้องเพลง business เขาก็เก่ง เต้นเขาก็เก่ง เราก็เลยแบบ appreciate มากที่แบบได้เขาเลือกเรา มันบวกกับอ่าเราเราเคยเรียนครูสอนเต้นคนแรกของเราคือพี่เท็กซัสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เคยทำให้กับพี่กระแตแล้วก็โอ้โห เออเขาเก่งจริงๆอ่ะ แล้วก็ดีดีใจมากแล้วคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ใหญ่ที่เราจะได้โชว์ศักยภาพเต็มๆ ก็ขอบคุณพี่กระแต แล้วก็ฝากแฟนๆ ทุกคนบอกไปเจอกันเลยที่ไอคอนสยามวันที่ เจ็ด
อ่า
นะครับ ก็มันแน่นอนลุยกัน
มันเหมือนเราเป็นต้องต้องเป็นเจ้าภาพด้วยต้อนรับกับสาวๆแบบร้อยสามสิบกว่าประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราจะเตรียมอะไรไปหรือว่าอยากจะ present อะไรไหมเพื่อให้เขาแบบเอ้ยเนี่ยคือประเทศไทย
ก็จะบอกสาวๆว่าเมืองไทยมันร้อน
ตัวแทน ม
ก็จะเราร้อนไปให้ดูครับ
อ่าเจอเลย
เจอเลยครับ
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่เจ็ดครับ
เออ
เจ็ด เอาใหม่ห้า
หกหรือเจ็ดเอาใหม่วันเด็ก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วันที่หกพฤศจิกายน
เออ
อีกไม่กี่วัน
ที่ไหนนะ
ไอคอนสยาม
ที่เอาใหม่
ฮะ
ไอคอน
เออไม่บอกวันผิดเขา
วันที่หกพฤศจิกายนไอคอนสยาม
ขอแก้วัน
อ่ะอ่ะเริ่มใหม่อ่ะ
ก็เจอกันที่ไอคอนสยามนะครับ วันที่หกพฤศจิกายน ก็พวกเราเป็นรอบนี้เป็นเจ้าบ้านแล้ว ต้อนรับสาวๆที่จะมาทำการประกวดการแข่งขันกันนะครับ ก็ไปดูกันได้ แล้วก็พี่แต่ก็คือเปิดแบบว่าเขาเปิดแบรนด์ของเขาด้วย แล้วผมเชื่อว่าพี่แต่เป็นคนที่เลือกเลือกสิ่งดีๆอยู่แล้ว เลือกผมด้วยก็ได้พี่แต่เป็นพรีเซนเตอร์ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะโอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะพี่ พี่อู๋มองตรงก่อนมองตรง